สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากันในเกมชาโด นักสู้เงาอีกนะครับ นักสู้เงา3นะครับโอ้ผม หลายๆคลิปที่ผมทำไปทุกคนคงได้เห็นแล้วมั้งครับว่าผม ความสามารถเยอะแค่ไหนโอ้เยอะจน ล้นใจจนกากไปแล้ว ไม่อยากพูดหรอกครับว่ากาก กากหรอกมันสะกดไม่เป็นคำว่า ขนาดพูดยังพูดไม่ออก เราต้องมุ่งมั่นพยายามอดทน ดิ้นรนเพื่อชัยชนะ มาเดี๋ยวผม จะมารีวิวการ ดวลของในเกมนี้กันให้นะครับในเกมนักสู้เงาเดี๋ยวผมจะมาเข้าโหมดดวลให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันดวลกันยังไงมันตัดกันยังไงตัดกันยังไงมันทำยังไงมันเป็นอะไรมันทำยังไงทุกคนจะได้เห็น อ๋อเฮือกเฮือก นี่ ว้าวมาแล้วทักษะ โลหิตนอง นี่มันต้องแบบนี้ดิครับ การต่อสู้ด้วยมือเปล่าโอ้มาเลยครับมาเลยครับมือเปล่าก็มาดิครับ มือเปล่าก็มือเปล่าใครจะกลัวผม รู้จักไหมตำนาน ลูกศิษย์ จอร์เย ไปเถอะ นี่ ยกที่หนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปั๊บ มาโอ้โหโอ้โหทำไมผมโดนได้ไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหนึกว่าเป็นผู้หญิงแล้วไม่กล้าทำร้ายเหรอน้อง นี่ เออเออเฮือก อะเฮือก อะเฮือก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  อะเฮือก โดนกระแทกไปแล้วต้อง ดิ้นรนใหม่อีกที เอา โอ้โหไม่ผม <laughs> ไหน ผมแพ้แล้ว ตาแรกที่ผมแพ้ ผมจะไม่เล่นแล้ว ผมจะไปที่โหมดดวลกันดีกว่าครับ <laughs> อาการโคม่ากลับมาแล้ว เราต้อง ไปที่โหมดการดวลผมชอบดวลมากกว่าดวลแล้ว มันสมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายกันดีโอ้โห ทำไม เจอเทพมาจุติแล้วมา นึกว่าผมจะไม่กล้าสู้เลยน้องมา ผมเดิมพันแล้วผมชนะแน่นอน 100% โอ้ 100% นี่ หอกวานอน ปั๊บ อะเฮือก อะเฮือกกะโหลกแตกกะโหลกแตกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนอะไรโดนอะไรได้ยินเสียงคล็อกด้วย ได้ยินเสียง โอ้โหได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคล็อกด้วยโอ้โหบอกแล้วผมชนะ 100% เอ้ย รอเมื่อไหร่ผมรวยกันผมจะซื้อไอ้นั่นมาทุกคนจะได้เห็นหน้าผมว่ามันฟินแค่ไหนเวลาชนะในฟินอย่างครับ เออเฮือกอะเฮือกอะเฮือก เออเฮือก อะเฮือก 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 อะเฮือกอะเฮือกอะเฮือกตีนกับหอกอะไรเร็วกว่ากัน ก็มาดิครับ โอ้โห เออ เออ เก่งเกิน ชมตัวเองเขาเรียกว่าเก่ง คนอื่นชมตัวเองนี่แหละโอ้โห ชมจากใจสุดๆแล้วชมตัวเองไงคนอื่นชมนี่ไม่รู้จะมาจากใจหรือเปล่าเผื่อเขา ตอกย้ำเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เราจะมาดูกันดีกว่า มา เราจะทำให้คะแนนถ้วยของเราถึง200นะครับเราจะได้เลื่อนไประดับ2ระดับ2ระดับ2ทุกคนคิดว่าตานี้ผมชนะหรือเปล่าโอ้โห ชนะอีกแล้ว 100% โอ้โห SLSP โอ้โหชื่อยังหน่วยรบพิเศษโอ้โหโอ้โห กรีกกรีก โอ้โหโอ้โหอะไรอะไร โอ้โหอะไร โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ตาไม่ทันเห็น ปั๊บ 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 โอ้โห อะเฮือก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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมารับหอกมรณะซะดีๆโอ้โหไม่มรณะได้ไงอะเฮือกอะเฮือกอะเฮือก อะเฮือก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  โอ้โห เมื่อกี้มันหัวไม่แตกได้ไงโอ้โห หมวกกันน็อกดีเหรอ ไม่อยากจะโชว์โหดอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห เก่งเกิน เก่งจนเลือดกำเดาตัวเองเกือบไหล เร็วๆใกล้ถึง200แล้วเร็วๆเร็วๆเราจะมาเดิมพันกันดีกว่าตานี้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า ทริกทิกทิกทิก ทิกทิกอ่านอังกฤษไม่เป็น มา ถ้าผมชนะนะทุกคนต้องกดติดตามผมนะ มา จระเข้ฟาดหางฟาดหาง จระเข้ จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางฟาดปั๊บ ปั๊บ ได้ยินเสียงปั๊บ โอ้โหเสียงอันไพเราะของข้าพเจ้า มาโอ้บอกแล้วพี่อืดจะตาย10 ยกก็ไหว ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โห โอ้โหนึกว่าเขาโอ้โหโอ้โห บาทาสามัคคี โอ้โห โอ้โหพลังขึ้นจิตสถานพิภพขึ้นจิตสถานพิภพเหรอน้อง ฮะ กะโหลกหลุดหรือยัง เอาตังไปซ่อมกะโหลกซะ เร็ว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 เฮือกอะเฮือกเหลือทำไมไว้สี่โอ้โห โอ้โหเหลือทำไมไว้สี่มาตาหนึ่งเราก็จะเลื่อนไประดับ2แล้วดูนะครับถ้าเราเลื่อนไประดับ2เราจะได้อะไรบ้าง เฮือกตานี้ผม เริ่มไม่มั่นใจซะแล้วสิโอ้โหแต่ผมไม่มีวันแพ้แน่นอนผม แพ้ไปตามเมื่อกี้โอ้โห ดวลมาเป็น10 ตาแพ้ตาเดียวผมชนะ ฟาดอคิวอพอตเลอร์ โอ้ยโอ้ยทำไมเมื่อกี้มันค้างโอ้โห damage รุนแรง โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหทำไมมันทำไมกันทำไมกันทำไมกัน ให้พี่รู้ก่อนสิน้อง อะเฮือก การกระแทกรุนแรงเหลือเกิน พี่จะเอาจริงแล้วล่ะข้อหามาต่อยกะโหลกพี่ ป๊าบ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู บังอาจมาต่อยกะโหลกพี่แตกมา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 เตรียม ตาบโอ้โห ไม่ให้ตั้งตัวหรอกน้อง ไม่ตั้งตัวอะไรหนูไม่ให้ตั้งตัวหรอก ไม่ให้ตั้งตัวหรอก ไม่ให้ตั้งตัวหรอกครับโอ้โหโอ้โหอะเฮือกอะเฮือกอะอะเฮือกอะเฮือกกระบิกระปุกกระกับอันนี้ปุกสกมิกออกออก เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดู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 เราจะได้อะไรเราจะได้อะไรเป็นการตอบแทน นี่ แล้วเขามีข้อเสนอให้ผมไหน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  อ่ะเฮือก ไม่มีตังค์ เก็บไว้ ฟรีโอ้ชอบของฟรีมากเลยผมเชื่อนะทุกคนหลายๆคนอาจจะชอบของฟรี ของฟรีอยู่ไหน โอ้ย เก่งเกินไปโหมดนี้เดี๋ยว เราจะไปทำภารกิจกันดีกว่า แน่ เราจะไปต่อสู้กันใน เนื้อเรื่องของคัมภีร์ปราบอสูร สำหรับใครที่เล่นจบไปแล้วนะครับเกมนี้ถึงเนื้อ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ขอนะครับอย่าเพิ่งสปอยนะครับผมจะ ปาด อะไรวอชมันเป็นอะไรไป อ๋อ เห็นเป็นผู้หญิงแล้วไม่ทำร้ายแล้วมันได้ใจเหรอ เห็นเป็นผู้หญิงไม่ทำร้ายแล้วได้ใจโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เห็นเป็นผู้หญิงแล้วต่อให้นิดเดียวเอาซะใหญ่แล้วนะน้อง โอ้โห โอ้โห เห็นเป็นผู้หญิงต่อให้นิดเดียวเอาซะใหญ่เลยมะ โอ้เห็นเป็นผู้หญิงไม่ได้โอ้โห จะเอาพี่อะน้อง พี่อึดนะพี่จัดให้ได้หลายยก มา ดูนะปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อะเฮือกอะเฮือก อะเฮือก ทำไมมันไม่ทันให้เราตั้งตัวบ้าง อะเฮือก อือฮือจิ้มจิ้ม อือฮือเตะเลย อุตส่าห์ว่าจะไม่เตะผู้หญิง อุตส่าห์ว่าจะไม่เตะผู้หญิงแล้วนะเนี่ยโอ้ย บังอาจมาทำเรื่องร้ายแรงกับพี่โอ้โห พี่จับขึ้นครอสเลยนะ นี่ใกล้ถึงเวล3แล้วใกล้ถึงเวล3แล้วจุดหมายของเราคือเวล3นะครับตอนนี้เราจะไม่มีเป้าหมายอันใหญ่หลวงเพราะเราทำตามเป้าหมายไม่ได้เราต้องเอาแค่เวล3นี้ก่อน โอ้โหมียากด้วยโอ้โหกลัวที่ไหนล่ะครับ ค่าประเมินสูงไป ไม่ต้องห่วงน้องพี่ไม่ต้องห่วง พี่จะเดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปสู้กับ ลัทธิที่ปรากฏขึ้นโอ้โหมีลัทธิเกิดขึ้นแล้ว มา กันมาดิครับกันมาดิครับกันมาเตอละ ดูนะครับ โอ้โหโอ้โห มีแบล็คโฮลอยู่ล่างเท้าด้วยแบบนี้มันโกงกันโกงกันชัดๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้จิ้มจิ้มจิ้มไข่ตรงไข่ตรงไข่โอ้โหไม่โดนไข่มันกระโดดช้าไปไม่งั้น จิ้มเลยโอ้ย อยากจิ้มอยากแทง พอดีถือหอกอยากจิ้มอยากแทงซะเหลือเกิน มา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 รอบนี้เนี่ย งีบแตกงีบแตกระวังไว้น้องระวังไว้น้อง โอ้โหโอ้โหแตกแตกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหรอบนี้ โอ้ โอ้ทำแบบนี้ได้ไงอะน้อง อุตส่าห์ต่อให้ไม่ดีใจเนอะ อุตส่าห์ต่อให้ทำเป็นซ่าทำเป็นซ่ารู้จักไหมปรมาจารย์ มือเปล่ามวยไทย จัดไปเลยครับโอ้โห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  เกลือแดก โอ้โห ไม่อยากจะโม้ เกือบชนะอีกแล้ว โอ้ รอดาบเล่มนี้อย่างเดียว ผมต้องการดาบเล่มนี้ ผมจะไปทำตามภารกิจ มา ใกล้ถึงหุบเขาแล้ว ติดเชื้อ เขาบอกว่าติดเชื้อ โอ้ ไม่ต้องกลัวผม โอ้ย ไหวอยู่แล้ว อึด คนอึดต้องไหว อึดต้องไหวอยู่แล้ว โอ้โห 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 โดนจิ้มไม่กี่ทีพุงไส้ทะลุหมดแล้วเหรอน้อง โอ้ ดีนะไม่ใช่ผู้หญิง ไม่งั้นจิ้มสองทีนี่ แตกเลย แตก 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 ปั๊บ โอ้โห โอ้โห เงียบแตกแน่นอนลูกนี้ ว่าแล้ว เฮ้ย <coughs> โอ้โห อะเฮือก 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 สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย ยัง